โอ้ยหยุดเดี๋ยวนี้
ชายไม่ยอมเด็ดขาด ใครให้มาแกะ Mediral อย่างนี้ แกะน้องไม่สวยเลย ดูดีแน่ แน่เฮ้ย เฮ้ย ใช่อ่ะใช่ไม่ยอมจริงๆด้วย ดูสิคะ ใครมาแกะมูสโฟมอะคะ Mediral อะค่ะ คุณแม่หญิงใหญ่ ใช่ไม่ยอมจริงๆ Organic Cleansing Mousse ดีท็อกสิ่งสกปรกกำจัดสิว ผิวชุ่มชื้น ไม่แห้งตึง ใช่ไม่ยอมอะค่ะไอ้บอกไม่ใช่ไม่ยอม
โอ้ย
ใช่
หยุดเดี๋ยวนี้ โอ้ มูสโฟม ฟองนุ่ม ไม่ทำร้ายผิว ลดเชื้อสิว ปรับผิวใส บำรุงผิวอิ่มน้ำแล้วนี่นี่นี่เออรู้แล้วนี่นี่แม่แกเองแหละแม่อยากรู้ว่ามันคืออะไร
แม่ต้องหาตัวการให้ชายให้ได้
มันพอใช้แล้วถ้าหน้าเด้งอ่ะ แม่ก็บอกต่อลูกค้าได้อีกไง จะได้บอกต่อลูกค้าก็ได้ จิ้มจิ้มจิ้มที่ตะกร้าเลย เออ นี่มันเป็นเหตุผล ถึงว่าจะอายุมากเราก็ใช้ได้ด้วยหน้าตาสดใสจะหน้าตาจะได้สดใสไง ก็เลยไปแอบแกะ
เฮ้ยชายเลยเบื่อจริงเลยอ่ะ